เฮ้ย เฮ้ย สวัสดี
Skibidi จริงๆด้วยอ่ะอยากเข้ามาไหมอ่ะ Skibidi เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเปิดประตูให้
เปิดเลย เปิดเลย เอาเปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่พวกเธอแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
โอ๊ยอ้าย วันนี้บรรยากาศดีจังเลยเนาะใช่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ทั้งทีอ่ะก็ต้องตื่นแต่เช้าแบบนี้แหละเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใบหยกเสียงเพลง Skibidi หรือเปล่า
เฮ้ย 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 สวัสดี
Skibidi จริงๆด้วยอ่ะอยากเข้ามาไหมอ่ะ Skibidi เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเปิดประตูให้
ได้จริงๆเหรอ
แต่จะให้ Skibidi เข้ามาจะดีเหรอโอ้ยจะให้เข้ามาได้ยังไงเล่าแค่หยอกเล่นนะ เข้ามาไหม Skibidi เข้ามาไหมเดี๋ยวพวกเราเปิดประตูให้
เปิดเลย เปิดเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้นะ
ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย แล้วปิดทำไมอ่ะ เอาเปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่พวกเธอแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ
มาอีกสิ Skibidi มามา
เฮ้ยคราวนี้อย่าแกล้งฉันอีกนะเฮ้ย
โอ๊ยอ้าย
เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้ยโดนขาฉันเลยอะปิ่นมุก เฮ้ย
นั่นไงพวกเธอแกล้งฉันดีนักเลยเป็นแบบนี้
โอ๊ยเราไม่น่าแกล้ง Skibidi แบบนี้เลยอะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูก เฮ้ย สกีบิดี้
เด็กสองคนนี้นะเขาเล่นประตูครับคุณน้า
เขาพวกหนูนะสิคะแกล้ง Skibidi เปิดปิดประตูล่อให้เขาเข้ามาที่จริงก็ไม่ได้กะให้เขาเข้ามาหรอกค่ะแค่แกล้งเขาเล่นขำๆอ่ะ
นั่นไงลูกทำแบบนี้ได้ยังไงนะ เห็นไหมเนี่ย เปิดปิดประตูเล่นจนประตูหนีบเท้าตัวเองเลยทำแบบนี้น่ะ กรรมมันตามสนอง ประตูหนีบเท้าเลย จนตัวเองต้องได้รับบาดเจ็บเพราะมัวแต่อยากจะแกล้งคนอื่นนะถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนกับ Skibidi จริงๆอ่ะ ก็อย่าไปแกล้งเขา อย่าไปรังแกเขานะลูกนะ
ค่ะคุณพ่อหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะคุณพ่อหนูจะไม่แกล้ง Skibidi อีกแล้ว
อ่ะ ต่อไปก็จะทำแบบนี้นะ ปิ่นมุกใบหยกด้วย ไปปิ่นมุก พาน้องไปทำแผลไป
งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปโรงพยาบาลเอง
อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ จะพาบินไป
ได้ได้ได้ Skibidi ขอบใจมากนะ ต่อให้ลูกฉันอยากจะแกล้งแค่ไหน แต่นายก็ยังเป็นคนดี ไปลูกไปพาน้องไปหาหมอไป
ไปแล้วนะเฮ้ย